Going under. Oh.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้กับผมอังเปาซึ่งวันนี้เราอยู่ใน นั่นแหละ วันนี้ผมจะมาวาดรูปนะครับ ซึ่งวาดรูปเป็นแบบว่า ตัวละครเป็นแม่ทัพทั้งหมดนะครับ ไม่เกี่ยวกับอันไม่เกี่ยวกับตัวเก่านะครับ เดี๋ยวตัวเก่าอ่ะค่อยวาดนะครับ โอเค ชั่วโมงนึงไปข้ามเลยชั่วโมงหนึ่งโอเคก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับเสร็จแล้ว ก็จะเป็น ก็จะเป็นตัวละครทั้งหมดใน Stick War สามนะครับ ก็จะมีใครมั่งเดี๋ยวขอเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งเอ่อรูปปั้นนะครับ Order Empire นั่นแหละ เออ เป็น King Salek นะครับ ซึ่ง โอ้ my god ลืม โอเคได้แล้ว เขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปครับลงมาข้างล่างครับ ก็จะก็คืออาทยอนนะครับ นี่ไงอาทยอนเขียนชื่อไว้อยู่ ด้านซ้ายอาทยอนก็จะมีสายไฟฟอนนะครับ ชิดไคชูเทราชาร์ปสติกเกอร์เบลาวิช <laughs> ลายเซ็นผมเลยทุยนี่ครับ Stick War สามติดอยู่ ยังไม่จบนะครับ ก็จะมีไอคารอนอ่านผิดขออภัยด้วยครับ ตัวต่อไปใกล้จบแล้วครับอิซาโรสนะครับ ก็จะเป็นพี่หรือน้องของคิงซาเลตนี่แหละจำไม่ได้ ตัวสุดท้ายกริฟฟอนนี่คือผมคิดเองนะในออเดอร์ มันก็จะเป็นไอยักษ์ปลาหินอะอันนั้นอะใน Stick War สองนั่นแหละ จริงๆอะถ้า Stick War สามถ้าเป็นตัวแบบว่า ถือไม้บองอะนั่นแหละ อันนั้นมันฝั่งเคออสก็สำหรับใครที่ชื่นชอบครับ สวัสดีครับผมไปละ